แกลี่ อ้าว มีลูกเกิดใหม่ แกลี่ ก็ เต่างอย แกลี่ เต่างอย ลูกแกลี่เกิดใหม่ 4 ตัว แต่เต่างอยก็ช่วยเลี้ยงด้วย พี่สาวช่วยเลี้ยงด้วย นี่กินกินโอ้ยกินกินกิน กินกินกิน กินไข่กินไข่ ไก่กินไข่เป็ด ไก่กินไข่ ลูกซิลกี้ กับโจ๊ด เต่างอย เต่างอยเลี้ยงน้องเหรอ เต่างอยเลี้ยงน้องเหรอ ฮะ เต่างอยเลี้ยงน้อง ให้น้องกินมั่งให้น้องกินมั่ง เลี้ยงน้อง เนี่ยน้อง ช่วยแม่เลี้ยงน้อง เต่างอย เต่างอยช่วยแม่เลี้ยงน้อง กล้วยหอม แกเล่ ไก่ซิลกี้ ออกใหม่ลูกเจี๊ยบ จะตั้งชื่อว่าอะไรดีเนาะ ชื่อเหมือนพี่เลย เต่างอย เต่างอย